มาจุดแรกก็หมานละเจ้าพี่น้องสามดอกเลยเจ้า ดีไหมเนาะเอ็มพี่น้อง สวัสดีเจ้าพี่น้องสุภสุคนเจ้า คลิปนี้แพนปาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดอีกเจ้า วันนี้ก็มากับยายมอนยายหนูเนาะแต่ว่าวันนี้แยกกันหากับยายเจ้า แล้วก็บ่าวไทยบ้านก็แยกไปอีกทาง เจ้าวันนี้ก็มาช่วยแพงรุ่นนะเจ้าว่า วันนี้มันจะมานเห็ดก่อนนะเจ้า วันนี้ก็เอาเป็นตะกร้าใหญ่นะเจ้ามาอีกเจ้า มาจุดแรกก็หมานละเจ้าพี่น้องนี่เห็ดระโงกเลี้ยงเลยเจ้าสี่ดอก เฮ้ยพอ เลี้ยงสี่ดอกแล้ว เดี๋ยวดอกบนนี่ก่อนเนาะ โอ้ยสะออนเห็ด เก็บก่อนเนาะเจ้าเนาะ มาแล้วเจ้าสี่ดอก สอง นี่อีกเจ้า เสียดายนะเจ้า บานนะเจ้า เอานะบานก็เอาเจ้า งามเลยเจ้า โอ้ยเป็นแมง เห็ดผึ้งเจ้า นี่เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า ดอกใหญ่มันพ่งกิ่ง
น้ำมันขึ้นมาเนี่ย
เจ้า เห็ดกอแดงเจ้า แดงใหญ่ ดอกบาน โอ้ย ได้อยู่เจ้า ยังบ่ได้เห็ดหยัง ยังพอได้หลายก่อ
บ่
สวัสดีเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้าเนอะ
เป็นเห็ดผึ้งเห็ดแดงเจ้า ยายหนูก็มาเจ้า เห็ดแดงนี่ดอกเจ้า เพราะฝนบ่ตกนะเจ้า เห็ดมันก็จะหน้าแตก อันนี้เห็ดแดงก่อใหญ่นะเจ้า นี่ ข้างใต้ยังขาวอยู่นะเจ้า นี่แก่ แต่อากาศมันเริ่มแล้งเจ้า ยายมอน หมานเห็ดผึ้งนะเจ้า
โอ้ เห็ดแดงบ่ได้ ได้เห็ดผึ้งเนาะ ผึ้งก็อร่อยเจ้า
เห็ดไข่ไข่เจ้า ไข่ไข่เจ้า นี่เห็ดระโงกขาวเจ้า เจอนี่เจ้า ดอกนึง เจอกันอีก อุ้ย นี่จีตรงนี้ ดอกเจ้า นี่เห็นเจ้า เห็ดแดงก่อนะเจ้า ดอกนี้แพงเอาไว้ก่อนนะเจ้า สองดอกนี้ไว้ เอาดอกนี้เจ้า กินจนเหยียบ อีกดอกนึงเจ้า ขายาว เห็ดผึ้งเจ้า เห็ดผึ้งตุ๊กตานะเจ้า ผึ้งตุ๊กตา นี่ ดอกกำลังงามเลยเจ้า ปลอ สวยเลย แก๋งใกล้ๆ กันเจ้า อันนี้เป็นเห็ดผึ้งดำเจ้า เห็ดกอแดงเจ้า อีกดอกเจ้า ไปกัน หน้าเริ่มแตกแล้วเจ้า ดอกนี่เจ้าอีกดอกนี่โดนถ้าจะโดนเหยียบจะได้ดอกนี้นะเจ้า จุ่มๆงามเลยเจ้า ดอกนี้ เห็ดผึ้งเจ้า นี่กำลังออก ได้ดอกนี้เจ้า เห็ดผึ้งดำแกงหวานเจ้า แกงลำ เจอนี่ดอกเจ้า หน้าแตกเลยเจ้าสักหนึ่งดอกเจ้า ดอกที่เปื่อย บ่ได้ โอ้นี่ก็เกือบเท่า บ่ได้เจ้า เข้าไป ได้ดอกนี้เจ้า ใกล้กันเจ้า ดอกใหญ่ขาใหญ่เจ้ายังอ่อนอยู่เจ้า ยังขาวอยู่ ใกล้กันนี่เจ้า อีกดอกนึง เท่า เห็ดกระแดง ดอก ตุ้มๆเลยเจ้า โดนไหมครับ สองดอกเจ้า หมด อีกดอก โอ้ตรงนี้เหี่ยวเนาะ ได้ก็จะไปก่อน เห็ดตะไคร้ ดอกเจ้า ตุ่มงามเลยเจ้า กลิ่นหอมมาก นี่อีก เห็ดหาดเจ้า เห็ดหาดสีน้ำตาล เห็ดอันนี้ถ้าสุกมาจะหวานนะเจ้า ดอกนึงเจ้า โอ้เหมือนมีปัก นี่มาดอกนี้ดอกงาม กำลังสวยอุปุดอกใจนี่กินลำเจ้า คือเห็ดตะไคร้เจ้า ดอกนี้เน่านะเจ้าเท่า เป็นเชื้อนี่ กี่ดอกนี่สาม กระจุม ดีไหมเนาะ งามไหมเจ้าเสียบไม้จีอะไรได้อยู่ ดอกของเจ้า ดอกใส่นี่งาม สวยเลย มีใต้ใบไม้เจ้าเนาะ ก่อยเคี่ยก่อยหาเจ้า ไต่ภูเขาเจ้า นี่ เห็ดแดงก่อเจ้าเดินขึ้น มา เรื่อย ยังไม่ถึงยอดเจาะระหว่างทาง เจอขาวๆเดี๋ยวคิดว่าเป็นเห็ดตะไคร้เจ้า ตะไคร้ ตะไคร้หอมหอม ดอกเจ้า ก็ผลงานก็ได้ประมาณเกินครึ่งตะกร้านะเจ้าเนาะ วันนี้ดินแห้งเจ้าฝนบ่ตกหลายวันก็ ค่อนข้างจะหายากขึ้นมานะเจ้า เห็ดก่อแดงก็จะแบบหน้าแตกๆหน่อย ไป เดี๋ยวจะหาต่ออีกสักน้อยนะเจ้าเพื่อว่าจะหมานะเจ้า เห็ดระโงกเจ้า เป็นหิน น่าจะบานนะนี่คือชันมากไปกันเลย ได้อยู่ ได้อยู่เจ้าตรงนี้ กำลังอ่อนแต่หน้ามันแตกแล้วเจ้า ดอกนั้น ดอกงามๆเลยเจ้า ดอกนี้สองเจ้า อีกดอกเจ้า สามดอกเลยเจ้า ระโงกเหลืองเจ้า สอง เห็ดผึ้งเจ้า หวานพี่น้อง ไข่ใหญ่ๆ งามๆ เลยเจ้า น่าจะเจอเป็นหมู่เนาะ เสียดายเจอดอกเดียวเจ้า อีกดอกหนึ่งเจ้า แดงคมเจ้า เหี้ยดู ดอกงามนะเจ้า อีกดอกนึง อีกดอกเจ้า ใกล้ๆ กัน ตอนนี้แพงหากลับนะเจ้า แต่นี่ดอกเจ้า ทางกลับ ได้เยอะ แต่ไม่เท่าเจ้า หน้าแตกแห้งเฉยๆ เจ้า เห็ดผึ้งเหลืองเจ้า หรือว่าเห็ดผึ้งเทียนเจ้า เต็มพี่น้อง เอาละเจ้า ก็ตอนนี้ก็มาอยู่ทางออกแล้วนะเจ้าเนาะ เจ้าเมื่อยสักกำจ้ะ นี่ผลงานของแพงเจ้า ก็บ่ถือว่าเต็มตะกร้านะเจ้าเนาะ เห็ดก็จะเป็นหลายๆ ชนิดเจ้า มีเห็ดกอแดง เห็ดระโงก เห็ดตะไคร้นะเจ้า เห็ดผึ้งก็มีแค่น้อยเจ้า นี่ผึ้งบานเจ้า ก็ถือว่าพอได้เนาะ พอได้อยู่ได้กินนะเจ้า ในถุงนี้ก็จะเอาไว้ทำเชื้อนะเจ้าเนาะ ก็มีทาง FC เปิ้นสั่งไว้นะเจ้าเนาะ อยากได้เห็ดแก่ๆ ไปทำเชื้อเจ้า ก็ถือว่าพออยู่พอกินนะเจ้า นะ สำหรับวันนี้แพงก็คงต้องขอตัวเมื่อบ้านแล้วเจ้าฮักมากฮักชอบจะได้ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะเจ้าสำหรับวันนี้ขอตัวเมื่อบ้านแล้วเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ผลงานยายมอนเจ้า
ยายได้ไหม
โอ้เห็ดงาม
ยายโลดตำหลุมนี่
เห็ดงามเลยเจ้า ไปกลับบ้านเจ้า
ไป วันนี้ยาย โลดตำหลุมนี่แหละ
ไปหาอยู่ข้างนอกท่าเจ้า
ไปไกลบ่ได้แล้ว นั่งตั้งหลุมนั่งหลัง ไม่ได้ไปเป็นหมู่
ไป
ที่ไหน